กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ ไปที่เรื่องราวของทหารนะคะ ที่มีการเคลื่อนย้ายสุกรช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ ที่รับผลกระทบระดับน้ำในแม่น้ำมูลนะคะ เอ่อล้นเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ทหารนะคะของกองพลพัฒนาที่สอง โดยกรมทหารช่างที่สอง กองพันทหารช่างที่สองร้อยสอง ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา ก็ยังคงให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพิมายกันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยได้จัดรถยกสูงนะคะ แล้วก็มีเรือท้องแบนค่ะ เคลื่อนย้ายสุกรจำนวน สามสิบ ตัวออกจากพื้นที่เสี่ยงช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ แล้วก็พาไปยังพื้นที่ปลอดภัยในพื้นที่บ้านตูเมือง หมู่ที่ แปด ตำบลกระชอน อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งระดับน้ำท่วมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ก็ได้รับผลกระทบจากลำน้ำลำสะแทดนะคะ ที่ไหลมาจากพื้นที่อำเภอโนนสูง แล้วไปเอ่อล้นตลิ่งมายังตำบลกระชอนค่ะ ซึ่งก็เป็นตำบลสุดท้ายของอำเภอพิมายค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ทหารนะฮะต้องใช้เรือลำเลียงสุกรทยอยขึ้นรถยกสูงเพื่อนำสุกรทั้งหมดไปเลี้ยงอย่างคอกหมูชั่วคราวของชาวบ้านนะครับซึ่งอำเภอพิมายก็เป็นจุดรับน้ำสุดท้ายจากการระบายน้ำของเขื่อนลำเชียงไกรตอนล่างลงสู่แม่น้ำมูล ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมอำเภอพิมายล่าสุดนะครับระดับน้ำทรงตัวมีแนวโน้มลดลงประชาชนได้รับผลกระทบ สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้าน สองพันแปดร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือนถนนเสียหาย สี่สิบสอง แห่ง สถานศึกษาถูกน้ำท่วม สิบเอ็ด แห่งและพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย สองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบแปด ไร่ครับ